ด้านกรมการขนส่งทางบกออกมายืนยันนะคะว่ายังไม่มีการอนุญาตให้เอกชนรายใดเป็นผู้ออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีหรือว่าป้ายวงกลมให้กับรถยนต์นะคะเพียงแต่มีแนวคิดที่จะพัฒนาระบบการให้บริการรับชำระภาษีซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการคัดเลือกผู้ออกแบบพัฒนาระบบค่ะ กรมการขนส่งทางบกชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ว่ากรมการขนส่งทางบกได้อนุมัติให้เอกชนเพียงรายเดียวเป็นผู้ออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีรถหรือป้ายวงกลมโดยนายสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกระบุว่าขณะนี้ยังไม่ได้อนุญาตให้เอกชนรายใดเป็นผู้ออกป้ายวงกลมแต่มีแนวคิดจะพัฒนาระบบรับชำระภาษีรถเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวจากเดิมการให้บริการรับชำระภาษีผ่านหน่วยงานภายนอกเช่นไปรษณีย์เคาน์เตอร์เซอร์วิสธนาคารพาณิชย์ผ่านระบบโทรศัพท์มือถือหรือระบบอินเทอร์เน็ตประชาชนจะต้องรอรับใบเสร็จและเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีทางไปรษณีย์แต่โครงการที่กำลังพัฒนานั้นประชาชนจะได้รับใบเสร็จและเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีทันทีณจุดให้บริการซึ่งหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการเสียภาษีประจำปียังคงเดิมโดยขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการคัดเลือกภาคเอกชนมาสนับสนุนการพัฒนาระบบและทดลองรับชำระภาษี อธิบดีกรมการขนส่งทางบกยังกล่าวได้ว่าปัจจุบันการให้บริการรับชำระภาษีประจำปีตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์มีหลายช่องทางที่ประชาชนจะได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีทันทีเช่น Drive Through for Tax ขับรถผ่านช่องทางรับชำระภาษีโดยไม่ต้องลงจากรถศูนย์บริการร่วมคมนาคมเชิงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินและในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เปิดให้บริการ Shop Through for Tax ช็อปให้พอแล้วต่อภาษีที่ห้างสรรพสินค้าซึ่งประกอบด้วยห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี 14 สาขาเซ็นทรัลรามอินทราเซ็นทรัลลาดพร้าวศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ครวมถึงศูนย์บริการร่วม G Point Central World นะคะแล้วก็ยังมีที่เซ็นทรัลศาลายาและเซ็นทรัลเวสเกตส่วนเอกชนที่เป็นหน่วยรับชำระภาษีรถซึ่งรับชำระเฉพาะรถที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขที่ต้องตรวจตรอ.เช่นเคาน์เตอร์เซอร์วิสธนาคารพาณิชย์ผ่านระบบโทรศัพท์มือถือหรือระบบอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ www.dlte-serv.in.th ประชาชนต้องรอรับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีทางไปรษณีย์ค่ะ